สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ทางต่างประเทศและต่างแดนทุกคนเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ สาวบัวก็ทำช่องใหม่เนาะช่องเก่าเขาบ่ไล่พี่น้องต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ว่าสิฉลอง1,000 sub พี่น้องกลับมาได้กินฉลองยอมใจเจ้าของเองเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับวันเกิดของสาวบัวคำเนาะจ้า วันที่2กันยายน สาวบัวคำสิมากินยำไส้ตัน แซ่บๆเนาะพี่เนาะ กับบ่หลายหลายยายห่างก็มากินกันเด้อพี่น้องแซ่บๆ มาย้อมใจกันจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แก้เครียด เขาช่องเจ้าของบ่ไล่ ว่าสิฉลอง1,000 sub กลับมาได้ดื่มย้อมใจเจ้าของ มาปอกกันจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง กับแกล้ม เป็นอย่างดีเลยพี่น้อง มาเด้อมากินกับสาวบัวคำเด้อ มาปอกกันฉลอง วันเกิดพี่น้องบ่ได้ฉลองซับ ขาซ่องเจ้าของบ่ได้ฮอด1,000 sub น่าเสียดายอยู่เพื่อนเก่ากะถ้าสาวบัวคำแบะเขาไปหาก็มาหาสาวบัวคำในเด้อจ้าขอกำลังใจใหม่นะจ้า เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สาวบัวคำนำเด้อจ้าขอกำลังใจใหม่นะจ้าเพื่อนๆ คักคักคักพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย ผักก็บ่มีหยังหลายมีสะระแหน่ กับต้นหอมผัก น้ำมันแก้เผ็ดพี่น้อง กินหน่อยเป็นยาพี่น้องอย่าสิกินได้เด้อ กินเพราะเป็นยาซื่อหรอกพี่น้อง กินได้บ่ดี สุดยอด บ่แม่นคนสิเมาหรอกพี่น้องมื้อนี้ฉลองวันเกิด มาส่งกำลังใจสาวบวยเด้อกดไลค์กดแชร์ เริ่มนับหนึ่งใหม่ ยอมใจเจ้าของ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปแต่เพียงซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังได้เข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้สาวบัวคำเด้อ เกมขอกำลังใจใหม่จากเพื่อนๆจ้า เพื่อนใหม่ค่ะเข้ามาคอมเมนต์ไปเด้อจ้าเดี๋ยวสาวบัวคำติดตามไป หาทุกคนให้กำลังใจทุกคนนะจ้า สบายดี